สวัสดีค่ะสอบถามเลยค่ะเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมันโยกไหมคะ
ใช่เป็น
ตรงนี้ก็เป็นใช่ไหมคะ
อุโมงค์ก็เป็น
อุโมงค์ก็เป็นเหรอคะ
ใช่เมื่อกี้เข้าห้องน้ำอุโมงค์อ่ะล้างมืออุ้ยทำไมมัน เนี่ยเขาเข้าใจว่า
ใช่มันอยู่ดีๆเรารู้สึกมันคลอนไปคลอนมา
ใช่พอคนข้างล่างเขาบอกให้ขึ้นมาข้างบนกันไงมันจะถล่ม
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนโยกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โยกไปโยกโยกเหรอคะ
รถโยกเลยครับพี่
รถโยกเลยเหรอคะคือรถโยกทั้งคันนี้เหรอ
ตอนนี้มันสั่นไปยันถึงปทุมธานีถึงราชบุรีถึงอะไรเลยครับมาถึงต่างจังหวัดเลยนะครับแรงสั่นสะเทือนครับ
เมื่อกี้ที่รู้สึกว่าแผ่นดินไหวนี่มันเป็นยังไงบ้างคะยังไงคะ
หน้ามืด
แต่ว่าเมื่อกี้เราก็คือเคลียร์คนที่อยู่ข้างในออกมาใช่ไหมคะเพื่อความปลอดภัยเนาะดีมากเลยค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องกันไม่ให้เขาลง
ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30 ที่ท่ามหาราชนะคะเขามีมาตรการให้อพยพคนออกมาด้านนอกอาคารกันค่ะ
จอดภายในอาคารบนอาคารนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับจะมีพักนะครับไปอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้แจ้งเตือนโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของตัวเองนะครับโปรดระมัดระวังครับผม อาคารจอดอยู่ใต้อาคารนะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับถ้าในมีรถยนต์จอดบนอาคารใต้อาคารนะครับจะมีอาร์ตชักไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงที่มีการแจ้งเตือน after shock นะคะ เมื่อกี้ตอนแผ่นดินไหวรู้สึกไงบ้างอะคะ
ป้าจะอาเจียน
ตรงนี้แรงไหมคะ
แรงป้ามีความดันนะป้าคิดว่าตายแล้วตายแล้วกูเป็นลมไงวะเนี่ย
ใช่ไหมรู้สึกเหมือนไม่รู้เราป่วยหรือเปล่าเพราะมันไหวๆใช่ไหมคะ
มันเหมือนอย่างก็เราจะอาเจียนอย่างนั้นนะหนู
ค่ะ แล้วของตรงนี้มันแกว่งไหมคะ
ต้นไม้นี่โยกไปโยกไปเลย
อ๋อ แต่ตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ป้าก็นั่งทำใจอยู่ เดี๋ยวสักครู่รอลูกค้ามารับของป้าก็จะกลับแล้ว
ค่ะ
อ้าวอย่าดมดม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดมดมหนูดมดมลูก70 กว่าปีแล้วเพิ่งจะมาประสบ วันนี้
ไม่เบาๆครั้งสองอีกตอนนี้เริ่มแล้วพี่เปียกเริ่มไปไม่ไหวแล้วนะเริ่มแบบจะลงไปนั่งแล้วนะมันแบบมันมึนมากเลยหนูกลัวหนูเป็นอะไรแบบว่าหนูเคยเป็นแบบมึนแล้วแบบช็อกลงไปนะเรา
เราพาแตงโมอยู่กับน้องไม้ โอ้ยมันเวียนหัวใจสั่น น้องไม้เจ๊เป็นอะไรไม่รู้เราก็ตาย
ไอ้ที่ทำงานในร้านออกมานั่งที่พื้นเลยบอกอยู่ไม่ได้มึนหนูก็ไปหนูก็ทุบไปแล้วมัน ไม่เคยมึนเลยพี่เปียก
มีฝรั่งคนหนึ่งก็อยู่หน้าแบงค์เขามีประสบการณ์เขารู้อะนะเขาออกมานั่งกลางลานเลย
ก็ไอ้ที่ทางถนนน่ะคนเต็มเลยอ่ะพี่เปียกออกมานั่งอ่ะ ในเซเว่นกระโดดออกมานั่งหมดเลยอ่ะ เราก็นั่งอีท่านี้หย่อน ตูดมันเฮ้ยทำไมตูดมัน
แกว่งแกว่ง
เลยลอยมันแกว่งอ่ะ ครั้งแรงนะพี่เปียกไม่เคยมีแรงนะแรงนะ
ตูดไม่ลงพื้น แรงแรง แรงมาก
ตรงท่าพระจันทร์นี่แรงใช่ไหมคะ
แรงค่ะแรง
แรงแรงมากเลย
ต้นไม้อย่างนี้เลยอะ
โอ้
ต้นไม้โยกอะ
ไม่เคยมีแรงไม่เคยมีความรู้สึกเลยนะมีเนี่ย ทั่วเลยนะเปียกฝั่งนู้นนะ
ต้นไม้โยกอะ
ฝั่งนู้นก็เป็น